Good morning, good morning, how are you today? Good morning, good morning, I'm happy, let's play. Good morning, good morning, how are you today? Good morning, good morning, I'm happy, let's play. Stretch up, stretch down, spin your head, turn around, move your shoulders up and down, stretch your arms and turn around. Good morning, good morning, how are you today? Good morning, good morning, I'm happy, let's play. Good morning, good morning, how are you today? Good morning, good morning, I'm happy, let's play. Yeah, let's play.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆตื่นกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆคนไหนตื่นแล้วมาค่ะ มาเรียนรู้กับคุณครูเลยค่ะ วันนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าสัปดาห์นี้ เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยอะไรคะ อ่า หน่วยอาเซียนนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่า ประเทศในสมาชิกอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศ เอ๊ะ ทั้งหมดกี่ประเทศนะ เด็กคนไหนยังไม่ทราบยังไม่รู้ เรามาเรียนรู้พร้อมกันกับคุณครูเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เรียนรู้ธงชาติอาเซียนสิบประเทศ
ประเทศบรูไน ประเทศกัมพูชา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย ประเทศเมียนมาร์หรือพม่า ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศไทย ประเทศเวียดนาม
อ่าเป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียนแล้วใช่ไหมคะว่าประเทศสมาชิกอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศคะไหนช่วยกันตอบค่ะ กี่ประเทศคะสิบประเทศค่ะ ว่าแต่มีประเทศอะไรบ้างคะเด็กๆ ประเทศ อ่าไทยอ่าค่ะ กัมพูชา ลาว เมียนมา บรูไน มาเลเซียค่ะ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม อ่าค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ อ้าวค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อกี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศสมาชิกในอาเซียนแล้วใช่ไหมคะ และรู้จักธงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำใบงานนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ โยงเส้นจับคู่ ชื่อประเทศกับธงชาติของประเทศให้ถูกต้อง และระบายสีให้สวยงามนะคะ วิธีการทำก็คืออชื่อของประเทศ โยงไปหาธงชาติของประเทศที่ถูกต้องนะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูได้ทำขึ้นมานี้ค่ะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ระบายสีนะคะธงชาติของประเทศนั้นๆให้สวยงามเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูจะนัดมาส่งอีกทีนึงนะคะค่ะ